คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 19 กรกฎาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Summer League ครับการพบกันระหว่าง Cleveland Cavaliers กับ LA Lakers โดยผลงานของ Cleveland Cavaliers ล่าสุดเพิ่งจบไปแบบหมาดๆครับพ่ายแพ้กับสะพานทอง Golden State Warriors ด้วยสกอร์ 85-96 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นการ์ดตัวเก่งดาวรุ่งของทีมอย่างเครกพอตเตอร์จูเนียร์ครับ 14 แต้ม 6 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่งอีกหนึ่งคนครับอิมอนี่เบสครับมี 13 แต้ม 2 รีบาวด์ครับ แต่สุดท้ายก็สู้ความแน่นอนของสะพานทองไม่ได้จริงๆครับก็เป็นฝ่ายตามตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนผลงานของ LA Lakers เกมล่าสุดครับหลังจากที่แพ้มา 5 เกมรวดในเกม Summer League ครับก็สามารถเก็บชัยได้เกมแรกเหนือ Atlanta Hawks ครับด้วยสกอร์ 87-86 ครับเอาชนะไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังหนีไม่พ้นเซนเตอร์ตัวหลักอย่างโคลินคาสเตนตันครับ 17 แต้ม 12 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยเบรกฮินสันครับ 14 แต้ม 1 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ สุดท้าย LA Lakers ก็สามารถคลำหาชัยชนะได้สำเร็จในเกมนี้ โดยผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมจากการคาดการณ์เท่านั้นครับ พอยการ์ดฝั่ง LA Lakers ยังคงเป็นลูกชายของเลบรอนเจมส์ครับเป็นบรอนนี่เจมส์ดวลกับลุคทราเวอร์สครับซึ่งมาจากทางด้านลีกของออสเตรเลียครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับเพราะบอนนี่เจมส์ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ส่วนชูตติ้งการ์ดครับทอมมี่คูเซ่ครับจะได้ดวลกับเครกพอตเตอร์จูเนียร์ของคลิปแลนด์ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวชอบการเล่นของเครกพอตเตอร์จูเนียร์มากกว่าถือว่าโดดเด่นกว่าครับเรื่องเกมรุก ส่วน small forward ครับเบรกฮินสันครับวันนี้ศึกหนักครับจะได้ดวลกับอิมอนี่เบสครับซึ่งก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งคนครับของทีมดาวรุ่งของคลิปแลนด์ตำแหน่งนี้อิมอนี่เบสดีกว่า ส่วน power forward ครับแม็กซ์เวลล์เลวิสครับจะได้ดวลกับพีทแนนส์ครับ ส่วนตัวเท่าที่ดูการเล่นครับก็เป็นแม็กซ์เวลล์เลวิสครับเหนือกว่าพีทแนนอยู่เล็กน้อย ส่วนเซนเตอร์คุมในวันนี้ครับจุดขายของ LA Lakers ใน line-up นี้เป็นโคลินคาสเตนตันครับดวลกับจอร์ลอนไทสันครับตำแหน่งนี้ผมมองว่าโคลินคาสเตนตันดูดีกว่าในการรีบาวด์ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นของทั้งสองทีมครับที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆต้องเช็ครายชื่ออีกครั้งก่อนลงสนามประมาณครึ่งชั่วโมงครับ LA Lakers ครับประกอบไปด้วยลูกชายของเลบรอนครับบรอนนี่เจมส์ทอมมี่คูเซ่เบรกฮินสัน แม็กซ์เวลล์เลวิสครับโคลินคาสเตนตันส่วนทางด้านคลิปแลนด์คาเลียครับประกอบไปด้วยลุคทราเวอร์ส เครกพอตเตอร์จูเนียร์เอมนี่เบสครับพีทแนนส์และเจลอนไทสันครับ โดยทางด้าน LA Lakers ชนะ 1 แพ้ไป 5 เกมครับ ส่วน Cleveland Cavaliers ชนะ 1 เกมแพ้ไป 2 เกม โดยจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับ การดวลกันระหว่างเอม o นีเบสครับ ก็เป็นทางด้าน forward ตัวเก่งของคลิปแลนด์ในชุดดาวรุ่งครับ 17.0 แต้มต่อเกมใน NBA Summer League ครับ ดวลกับเซนเตอร์ตัวหลักของ LA Lakers ในชุดเยาวชนชุดนี้ครับโคลินคัสเตนตันครับ 12.3 แต้มต่อเกมถือว่าไม่เลวสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แถม rebound ได้อีก 10.2 ครั้งต่อเกม และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่า LA Lakers ครับหลังจากที่แพ้มาแบบยาวนานก็เก็บชัยได้สำเร็จครับ มาดวลกับคลิปแลนด์คาวเลียครับตัวผู้เล่นก็ดูเหมือนจะดีกว่า LA Lakers อยู่เล็กน้อยครับเลบอนส์ครับซึ่งมีลูกชายคือบรอนนี่เจมส์ครับก็ยังเล่น NBA Summer League ได้ไม่เข้าตาเท่าที่ควรครับ ทุกสำนักจึงมองว่าคลิปแลนด์คาวเลียครับเป็นต่อ LA Lakers line-up นี้อยู่ถึง 5 แต้มครับ และผมก็เห็นด้วยเช่นนั้นครับวันนี้ขอไปทางฝั่งบาสต่อชนะเลเกอร์สได้เกิน 5 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ